แล้วเรามาลองดูพระสูตรสั้นๆแต่ละพระสูตรนะ พระสูตรนี้พระองค์ตรัสกับภิกขุชื่อติสสะ นะ พระองค์บอกว่าดูก่อนติสสะ ไฉนหนอเธอจึงมานั่งเป็นทุกข์เสียใจฟูมฟายน้ำตาอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกขุทั้งหลายได้ใช้วาจาดุจปฏักทิ่มแทงข้าพระองค์ จริงอย่างนั้นติสสะ เธอว่าเขาข้างเดียว แต่เธอไม่อดทนต่อถ้อยคำ การที่ พอเอาแต่ว่าเขาข้างเดียว แต่ไม่อดทนต่อถ้อยคำบ้างนั้นไม่สมควรแก่เธอ ผู้เป็นกุลบุตรที่ออกจากเรือนมาบวช เป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาเลย นี่แสดงว่า ติสสะนี่ก็ ว่าคนอื่นเข้าเหมือนกัน นะแต่เวลาถูกคนอื่นว่าเขาบ้างก็ รู้สึกเสียใจ นะ การที่เธอว่าเขาด้วยอดทนต่อถ้อยคำ ได้ด้วยนั่นแหล จึงจะสมควรแก่ผู้เป็นกุลบุตรที่ออกจากเรือนมาบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธา นะ คือพระศาสดาเนี่ยให้ ภิกขุเราเนี่ยมีวะมีการว่ากล่าวซึ่งกันและกัน และการเตือนกันและกันให้ออกจากอาบัติได้นะ คือเตือนเขาได้แต่เวลาถูกเตือนบ้างกลับทนไม่ได้นะ พระศาสดาตรัสกับติสสะต่อว่า เธอโกรธทำไมหนอเธออย่าโกรธติสสะ เธอไม่โกรธได้จะดีกว่า แท้จริงบุคคลย่อมประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกำจัดความโกรธ ความถือตัว และความลบหลู่คุณท่าน อันนี้เป็น กิเลสที่เรานะ ต้องฝึกละ ที่มาดูอีกพระสูตรหนึ่งกับภิกขุชื่อเถระ ที่ชอบอยู่รูปเดียว ภิกขุรูปหนึ่งมีชื่อว่าเถระชอบอยู่ผู้เดียว มีปกติสรรเสริญคุณของการอยู่ผู้เดียว เข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านผู้เดียว เดินกลับก็ผู้เดียว นั่งในที่ลับก็ผู้เดียว และอธิษฐานจงกรมก็ผู้เดียว ครั้งนั้นแลภิกขุ มากด้วยกันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งหน้าที่สมควรข้างหนึ่ง กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ขอประทานพระวโรกาส ภิกขุรูปหนึ่งมีชื่อว่าเถระ ชอบอยู่ผู้เดียวมีปกติสรรเสริญคุณของการอยู่ผู้เดียว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกขุรูปหนึ่งมารับสั่งว่ามานี่แน่ภิกขุ เธอจงไปบอกภิกขุชื่อเถระ ตามคำของเราว่า พระศาสดารับสั่งหา จากนั้นภิกขุเถระก็ มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ตรัสถามว่า ดูก่อนเถระทราบมาว่าเธอชอบอยู่ผู้เดียวและมีปกติสรรเสริญคุณของการอยู่ผู้เดียวจริงหรือ เถระกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนเถระก็เธอชอบอยู่ผู้เดียวและมีปกติสรรเสริญคุณของการอยู่ผู้เดียว เป็นอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในเรื่องนี้มีว่าข้าพระองค์เข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านผู้เดียว เดินกลับก็ผู้เดียวนั่งในที่ลับก็ผู้เดียว อธิษฐานจงกรมก็ผู้เดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ชอบอยู่ผู้เดียว มีปกติสรรเสริญคุณของการอยู่ผู้เดียวอย่างนี้แล ดูก่อนเถระ การอยู่ผู้เดียวนั้น มีอยู่จริง เราจะกล่าวว่าไม่มีก็หาไม่ดูก่อนเถระ ก็การอยู่ผู้เดียวของเธอ จะเป็นอันบริบูรณ์โดยพิสดารโดยประการใด เธอจงตั้งใจฟังประการนั้นจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุชื่อเถระ ทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาค พระองค์ตรัสว่าดูก่อนเถระ ก็การอยู่ผู้เดียวจะเป็นอันบริบูรณ์โดยพิสดารได้อย่างไรเล่า ดูก่อนเถระในข้อนี้สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละได้แล้ว นี่เป็นเรื่องของอดีต สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ละได้แล้ว สิ่งใดยังมาไม่ถึง สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนั้นก็สละคืนเสีย สิ่งที่เป็นอนาคตเนี่ยยังมาไม่ถึงเนี่ย เราก็ให้สลัดคืนไปซะ องค์บอกว่าฉันทราคะ ในการได้อัตภาพที่เป็นปัจจุบันก็ถูกกำจัดแล้วด้วยดี ในปัจจุบันก็ถอนฉันทราคะ ความผูกพัน นะความ พอใจยินดี พระองค์ตรัสว่าการอยู่ผู้เดียวจะเป็นอันบริบูรณ์ โดยพิสดารอย่างนี้แล ถ้าอย่างเนี้ย นะเป็นการ อยู่ผู้เดียวที่แท้จริงที่บริบูรณ์ นรชนผู้ครอบงำขันธ์อายตนะธาตุและไตรภพได้ ทั้งหมดได้ ผู้รู้แจ้งเบญจขันธ์ ผู้มีปัญญาดีผู้ไม่แปดเปื้อนในธรรมทั้งปวงผู้ละสิ่งทั้งปวงเสียได้ผู้หลุดพ้นได้แล้วเพราะธรรมเป็นที่สิ้นตัณหาเราเรียกว่า มีปกติอยู่ผู้เดียว ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ปฏิจจสมุปปาโท การที่เราจะ ทิ้งอดีตทิ้งอนาคต ถอดถอนความยึดมั่นในปัจจุบันเนี่ย ก็กลับมาใช้หลักการ ที่พระองค์ตรัสเรื่องของปฏิจจสมุปปาโทนะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นตถตา คือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอวิตถตา คือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตา แปลว่าไม่เป็นไปโดยประการอื่น ไม่เป็นไปโดย ไม่เป็นไปโดยประการอื่นเนี่ยหมายถึงอย่างไร ก็คือถ้ามีเกิดเนี่ยมันจะมีแก่และตาย ชาติปัจจยาชรามรณัง ชาติเป็นเหตุชรามรณะ ดังนั้น ไม่ว่า เราจะเกิดหรือเราไม่เกิดหรือพระศาสดาจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้น นะ โลกธาตุก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ เพราะมีชาติเป็นเหตุชรามรณะย่อมมี เกิดมีแก่จึงมีตายจึงมี ความแก่มีเพราะความเกิด และเมื่อมีความแก่ก็จะมี ความตายคือมรณะ ความตายหรือความดับ หรือเราจะบอกว่าความดับเนี่ยมันมี เพราะแก่ แก่มันมีเพราะเกิด นะ นี่ก็คือย้อนขึ้นไป นะ หรือย้อนกลับมาเพราะมีเกิดจึงมีแก่เพราะมีแก่จึงมีดับ หรือตายมรณะ เนี่ยมันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าวิญญาณมีจะมีนามรูปถ้านามรูปมีจะมีวิญญาณ มันอาศัยกันเกิดขึ้น เรียกว่าอนัญญตตา นะ นั้นตัวอนัญญตตาเนี่ย เป็นคุณสมบัติหนึ่งของปฏิจจสมุปปาโท ปฏิจจสมุปปาโทจึงเป็นสัจจะความจริงที่จริงตลอดกาลอดีตจริง อนาคตจริงปัจจุบันก็จริง อดีตกาลนานไกลที่ผ่านมา เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะ ชาติ ก็ยังเป็นเหตุปัจจัยของแก่และตาย ความตาย มาจากเสื่อมเสื่อมมาจากเกิด สัจจะความจริงตรงนี้ จริงทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และถ้าถอยขึ้นไป สัจจะความจริงตรงนี้ก็ยังจริงอยู่อย่างนั้น ว่าก่อนมีการเกิดจะต้องมีสถานที่ที่ให้มันเกิด เรียกว่าภพ ภวาภวะ นะ หรือความเป็นภูตะ ความเป็นขึ้นมา ซึ่งพระองค์จะเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่มัน ได้ที่ตั้งบนผืนนามันก็จะเริ่มงอก ดังนั้น เมล็ดพืชจะงอกได้เนี่ยมันต้องมีที่ตั้ง มีที่ตั้งคือมีผืนนา ดังนั้นการที่เมล็ดพืชมันได้ที่ตั้ง เพราะบางทีมันปลิวไปตามลมเนี่ยมันยังไม่มีที่ตั้ง แต่พอมันมีที่ตั้งปุ๊บเนี่ยเรียกว่ามันได้ที่ตั้งแล้ว เมื่อได้ที่ตั้งมันก็จะงอก น้ำน้ำฝนหรือความชื้น ที่ ลดเมล็ดพืช ซึ่งตั้งได้ที่ตั้งอยู่บนผืนดิน จึงเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นมา หรือเมล็ดพืชที่ชุ่มชื้นแล้วนะได้น้ำแล้ว ตกลงมาปลิวตกลงมาบนผืนดิน เมล็ดพืชที่ประกอบด้วยความชุ่มชื้น เมื่อมา มีที่ตั้งหรือได้ที่ตั้งก็เริ่ม เจริญ งอกงามไพบูลย์ การมีที่ตั้งเนี่ยพระองค์เรียกว่าภพนะภวาภวะ นะ หรือภพ หรือความเป็นภูตะ การได้ความเป็น จากนั้น การงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติชาติ ดังนั้นการได้ชาติขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นแก่ใคร หรือสิ่งใดก็ตามจะเป็น สิ่ง ใดๆในโลกนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ภูเขาแม่น้ำลำธารอะไรก็ตามที่มีการปรากฏขึ้นมาแล้วเนี่ย จะมีความเสื่อม นะ จะมีชรามรณะทั้งสิ้น นี้จึงเป็นสัจจะความจริง ของธรรมชาติ ที่เรียกว่ามัน เป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นมันจะเป็นประการนี้อยู่ตลอด มันเป็นตถตา คือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอวิตถตา แปลว่าไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตา คือมันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น พระองค์เรียก ธรรมนี้ว่า ปฏิจจสมุปปาโท ซึ่งธรรมชาติอันเนี้ย มันตั้งอยู่ของมันอยู่แล้ว ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ทิตาวสาธาตุ ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือธรรมทิตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา แล้วธรรมชาติลักษณะนี้มันก็จะมีรายละเอียดของมัน นะรายละเอียดของมันเนี่ยพระองค์ก็จะแจกแจง มาว่า อะไรเป็นเหตุของอะไร เรียกว่ามันเป็นธรรมที่มีเหตุเกิด ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวนะ ธรรมทิตตานะหรือธรรมทิตานะภาษาไทยก็เป็นธรรมทิตาถ้า อ่านอย่างบาลีก็เป็นธรรม ทิตตา นะ ธรรม นิยามตา พระองค์บอกตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะอภิสัมพุชติ ถึงพร้อมเฉพาะ นะ อภิสเมติ คือถึงพร้อมเฉพาะ ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วอภิสัมพุชชนะ พุชชิตวา ถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอก อาจิคติ เทเสติย่อมแสดง ปัญญเปติย่อมบัญญัติ ปถะเปติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ วิวรติย่อมเปิดเผย วิภัชติ ย่อมจำแนกแจกแจง อุตตานีกโรติ ย่อมทำให้ตื้น ปัสสถาติ ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีชาติปัจจยาภิกเวชรามรณัง ฉะนั้นพระองค์ก็ลงรายละเอียดเพิ่มขึ้นว่าแล้วอะไรเป็นเหตุของชาติคือภพ แล้วอะไรเป็นเหตุของภพก็คืออุปทาน อะไรเป็นเหตุของอุปทานก็คือตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานัง แล้วอะไรเป็นเหตุของตัณหาก็คือเวทนา สิ่งที่เป็นเหตุของเวทนาก็คือผัสสะ สิ่งที่เป็นเหตุของผัสสะก็คือสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส สิ่งที่เป็นเหตุของสลายตนะก็คือนามรูป ต้องมีนามรูปเป็นเหตุ อายตนะในหกนอกหกเนี่ยจึงมีขึ้นมาได้ และตัวนามรูปเนี่ยมันมีเพราะเหตุอะไรมีเพราะวิญญาณเข้าไปรับรู้ วิญญาณจึงเป็นเหตุของนามรูปเรียกว่าวิญญาณปัจจยานามรูปัง แล้ววิญญาณล่ะมีอะไรเป็นเหตุก็คือมีสังขารเป็นเหตุ สังขารปัจจยาวิญญาณัง การปรุงแต่ง มโนที่กำลังโน้มมาเพื่อให้เกิดวิญญาณ ขณะนั้นเนี่ยเรียกว่าสังขาร กำลังปรุงแต่งเพื่อความเป็นวิญญาณ แล้วอะไรเป็นเหตุของสังขาร การที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาก็คืออวิชชาความไม่รู้ อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขารมีทั้งการปรุงแต่งทางกายทางวาจาและทางใจ ธรรมชาติพวกนี้ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น จะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น ไม่เป็นไปโดยประการอื่น คืออนัญญตตา ดังนั้นสายปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสายเกิดสายดับเนี่ย มันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นแน่นอนมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ นี่เรื่องของอนัญญตตาซึ่งเป็น หนึ่งในคุณสมบัติของ ปฏิจจสมุปปาโท สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้